ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะ ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลย ใบนี้ครับผมเอ็กไก่ เบ่งปัน ชุดเดียววิ่งตัวเดียว3วิ่ง3ตัวเดียว และก็ชุด503 30 35 36นะ30 35 36แบ่งปันรวม4ชุดเป็นแนวทางนะขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ59 59ก็ผ่าน 00ก็ผ่าน 32ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ78จับคู่กับ43ก็แบ่งปันชุด73 74 83 84นะท่าน แบ่งปัน รวม4คู่นะ4คู่2ตัวล่างเน้นตรองนะ ต่อไป x นัน แบ่งปันทานวิ่ง9ตัวเดียว คู่91 93 86 64 65 92 95 295 285 786นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากครับข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ ท่านชุมแพแบ่งปันทาน สูตร2ตัวล่างอีก1ใบ94ผ่าน37ผ่าน59ผ่าน00ผ่าน32ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ73 74 83 84 93 94รวม6ชุดนะรวม6ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ VJ เบ่งปันแนวทาง เด่น9กับ4จับคู่09 19 79 99 04 14 74 94 309 519 579 099 804 914 574 094ก็ เป็นแนวทาง VJ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับ เบ่งปันนะท่าน10หน่วย10หน่วยบนล่างนะ ฝั่งซ้ายก็เป็นแนวทางหลัก10บนล่าง แบ่งปัน579นะ579ฝั่งขวา468นะท่านผู้ชม2สูตรแนวทาง10หน่วยบนล่าง2สูตรจับคู่56 58 76 78 96 98 54 74 94ครับท่าน แนวทางคู่2ตัวบนล่างนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากจริงๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลัง ใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แนวทางเจ๊ฝนคนโคราช ดับ10บน1ตัว อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ8ตัวเดียวนะ ดับสบนะท่านดับ10บนนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง3สูตร เด่นบนนะท่านเพน ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสูตรที่1 39 39 27และก็456นะท่านผู้ชมไม่ชูนนะ ไม่ชูนนะท่าน39 2 27แล้วก็456นะ3สูตรไม่ชูนนะท่านจับชุดนะ จัดชุดเอาเองนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด3ตัว ชุด3ตัวตรงนะท่านผู้ชมนะ8 7 6 6 0 6 5 3 7 6 6 5 9 6 2 0 4 4สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน253 436และก็206นะท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่2ตัว ตัวที่วิ่ง2ตัว วิ่ง2ตัวครับท่านอดีตผ่านไหมเอ่ย 94 94 37ผ่านนะ94ผ่าน59ผ่าน00ผ่าน32ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน7แล้วก็8นะ แบ่งปัน7กับ8 2ตัวให้พิจารณา แนวทาง10หน่วยล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ Pple 3ตัวต๊ด3ตัวต๊ด แบ่งปัน260 268 720 726 728 760 780 926 927 928 960 980นะ แบ่งปันรวม12ชุดเป็นแนวทางนะก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ใบนี้ครับบนล่างตัวเดียวเนาะท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา แนวทางบนล่างแบ่งปัน8ตัวเดียว ก็แนวทางวิ่งนะรสนสนบลนะทานบนล่าง ตัวเดียวเนาะ ขอบคุณอย่างมากครับนะ อดีตก็สรุปแล้วก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ตัวเดียวต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ยายแมลงป่อง แบ่งปันเด่นล่างแบบ5ตัวอดีตมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 4 3 2 1 5 4 2 3 1นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอดีตก็มีหลุดบ้างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับผม10หน่วยล่าง แบบ3ตัว อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน795นะ795แนวทางที่แล้ว240ผ่าน2นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน795ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม ยายปอง10หน่วยบน ยายปอง10หน่วยบนแบ่งปัน612594นะ612594นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน4 4 4ต่อไปครับผมใบนี้ใบ P 3ตัวแนวทาง2ตัวบนตรง อีก1แนวทาง01 02ก็ไล่ไป จูน86 87นะท่านผู้ชมนะ ใบ P 3ตัวก็แบ่งปันอีก1ชุดให้พิจารณาด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ยายแมลงป่อง ท่านก็แบ่งปันแนวทางสอนอล่าง10หน่วยล่าง เบบ6ตัว แบ่งปัน6 7 8 3 4 0 6 7 8 3 4 0นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน6ตัว อดีตก็ผ่านก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ ใบนี้ครับผม ใบพี3ตัว2ตัวล่างตรอง แบ่งปันที่17 1 8 2 1 2 3 2 6 2 7 3 2 3 5 3 6 3 9 5 3 5 7 5 8 6 2 6 3 6 7 6 9 7 1 7 2 7 5 7 6 7 8 8 1 8 5 8 7 9 3 9 6นะท่านผู้ชม ต่อไปเลยใบนี้ครับนะ วิ่งล่างตัวเดียว แบ่งปัน8ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน8ตัวเดียวขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันนะ ขอบคุณจริงๆนะวิ่งล่าง วิ่งล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันตาราง1785 1785นะ แล้วก็ชุด178 175 815 857 15 17 18 85 87 75ครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะแนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ คลิปนี้ก็เราพบกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม